อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคนนะครับ เจอกันกับผมในเช้านี้ 6:45 นะครับนั่งอัดรายการอยู่ในรูปแบบของพอดแคสต์ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้รับฟังกันเนี่ยกี่โมงกันแน่นะครับ อาจจะเป็นสัก9โมงกว่า 10โมงไปนู่นหรือเปล่าไม่รู้แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ทุกคนจะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนะครับช่วงประมาณ5ทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยโอ้ก็แทบจะแบบว่าไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะครับลุ้นนะฮะว่าจะเป็นไปยังไงสำหรับในส่วนของข่าวลือเก้าอี้ทีมโรงงานนะฮะแล้วจากนั้นไม่นานก็มีการประกาศจาก Aprilia จาก Jorge Martin นะครับว่าได้นะครับเข้าไปร่วมงานกันเรียบร้อยเซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยเป็นสัญญา แบบหลายปีนะครับไม่ได้กำหนดนะครับสัญญาแบบ multi-year ก็คืออย่างน้อยๆน่าจะประมาณ 3-4 ปีนะครับเท่าที่เราทราบมาจะเป็นประมาณนั้นแหละถ้าเขาไม่ได้ระบุจำนวนปีออกมาเนี่ยนะครับก็มาตินไปแทนเก้าอี้ของ Alex Espargaro ใน Aprilia นะครับซึ่งนะครับจะวิเคราะห์ใน ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับหลายมุมมองหลายคนนะครับดังนั้นคลิปนี้อาจจะยาวอาจจะมีเนื้อหาที่กว้างมากนะครับอาจจะฟังวกไปวนมาหน่อยนะฮะแต่ก็มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าจะถูกใจนะครับสำหรับคนที่รอลุ้นความเปลี่ยนแปลงอยู่ในตอนนี้นะทุกคน หลังจากที่มีข่าวลือมานะครับประมาณ น่าจะประมาณสัก3 ทุ่มในเวลาในบ้านเราเนี่ยนะครับ สื่อใหญ่นะฮะ2เจ้าในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับทั้ง ออโต้สปอร์ตนะฮะแล้วก็ทั้งสกายอิตาลีนะฮะก็ รายงานเห็นตรงกันก็คงจะเป็นแหล่งข่าวเดียวกันนะครับทุกทีนะครับมันก็จะพูดในเรื่องเดียวกันอยู่นะสองเจ้านี้นะว่า Ducati เนี่ยตัดสินใจเลือก Marc Marquez ขึ้นไป ซึ่งแทนที่จะเป็น Jorge Martin ตามที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้เนี่ยนะฮะ แล้วก็จั่วหัวว่าจะเลือกมาร์คขึ้นไปนะฮะแต่เอเนียกับทางมาตินเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมว่าอย่างนั้น ตอนนั้นก็ถือว่าฮือฮากันใหญ่นะฮะว่า โอเคถ้าเลือกมาร์คขึ้นไปก็มีเหตุผลที่เข้าใจได้ในหลายๆอย่างใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จที่มีมานะครับกับแค่7สนามผ่านไปหรือว่าจะเป็นเรื่องของมูลค่าทางการตลาดเรื่องของโอกาสที่ Ducati จะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเม็ดเงินหรือว่าในส่วนของ การพัฒนารถต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่นะฮะสิ่งที่เราลุ้นว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงมาตินไปไหนล่ะ เป็นแบบนั้นจริงนะฮะเอเนียจะไปไหนใช่ไหมก็ไม่นานเกินรอนะฮะที่จะประกาศไป ในตอนนี้นะครับยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในส่วนของทางเก้าอี้ Ducati แต่จิจิดารินยาครับ ออกมาพูดแล้วนะฮะว่าจะประกาศเร็วๆนี้ อาจจะไม่ได้ยืนยันแต่ Aprilia เนี่ยก่อนหน้านั้นนะเขายืนยันอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง นะครึ่งชั่วโมงว่าจะมีข่าวใหญ่ที่จะประกาศ ซึ่งนะครับก็มีการออกมาพูดที่หลังนะครับโดยแมสซิโมริโวลานั่นแหละว่า ก็คือเซ็นสัญญากับมาตินเนี่ยช่วง 5:30 น.
ในเมื่อวานนี้นะครับมันมีการ test รถที่มูเจโร่นั่นแหละแต่ฝนมันตกนะฮะ มันก็มีเพียงนักแข่งอยู่ประมาณน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งราวๆนั้นนะครับที่ลงสนามกันได้ แต่นักแข่งที่ไม่ได้ลงสนามเนี่ยก็น่าจะเป็น10คนนะฮะ รวมทั้ง Martin ด้วยนะฮะ ซึ่งก็คงจะไปคุยกันตอนนั้นแหละนะหมายถึงว่าไปเซ็นกันตอนนั้น ก็คือเซ็นปุ๊บ 5:30 เนี่ยแล้วทาง Official หลักของ Aprilia เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยจะมีข่าวใหญ่ประกาศนะฮะในช่วงเวลาก็คือ 6 โมงเย็นนะครับซึ่งมันจะตรงกับบ้านเราประมาณ 5 ทุ่ม ซึ่งแฟนๆก็ต่างก็เฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อนะฮะว่าจะเป็นเอเนียหรือว่าจะเป็น Martin ใช่ไหมฮะเพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับทั้ง Aprilia เองโดยบอสเนี่ยออกมาบอกครับว่า อยากจะได้นักแข่งอิตาลีเข้าสู่ทีมนะฮะเพราะว่าก็วอนมานานเฝ้ารอเฝ้าหามานานแต่มันก็ไม่สบจังหวะไม่สบโอกาส แล้วพอมีข่าวลือเมื่อสักชั่วโมงก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับว่ามาร์กจะขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นเอเนียแน่ๆนะครับทุกคนก็คงจะคิดเป็นในแนวนั้นแม้ในก่อนหน้านั้นไปย้อนไปตอนที่เอสปาการโรเขาประกาศ retire ใหม่ๆเนี่ย เขาก็เคยพูดนะฮะว่า อยากจะให้ Martin นะครับถ้าเลือกได้จริงๆอยากจะให้ Martin เนี่ยมาอยู่ในเก้าอี้แทนเขาเพราะว่า Martin เป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูง แต่เขาก็ตบท้ายว่าแต่ก็ทราบนะครับว่า Martin คงจะไปโรงงานนั่นแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าในตอน1สัปดาห์ก่อนนะครับ ตอนนั้นนะประมาณช่วงใกล้ๆ10วันเนี่ย มันก็ชัดเจนนะครับว่ารายชื่อของ Martin เนี่ยจะอยู่เหนือทุกคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยจะแอบมีภาษีอยู่หน่อยกว่าเอสปาโกก็เลยมองไปอย่างนั้นนะฮะแต่ดังนั้นในเมื่อมันออกมาในแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเขาก็สมใจแหละนะครับเพราะว่า ในตอนประกาศนะครับที่เป็นช่องทางโซเชียลมีเดียของ Aprilia นำเสนอเป็นคลิปแรกก่อนที่จะมีรูปมีอะไรอย่างเป็นทางการออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นคลิป short video สั้นๆนะครับที่ทางแมสซิโมริโวล่าเขานั่งอยู่ในห้องทำงานของเขานะครับที่เป็นห้องกระจกเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพวกเรากำลังจะประกาศรายชื่อนักแข่งที่จะมาอยู่กับพวกเราในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะพอพูดเสร็จปุ๊บก็จะมีคน เปิดประตูก็คือเป็นเอสปาการโรนะครับเปิดประตูแวบเข้ามาแล้วก็ทำท่าสัญลักษณ์นะครับโบกมือเชิญนะครับให้นักแข่งน้องรักนะครับอย่าง Martin เนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการ พูดคุยกันถ่ายรูปกันนะฮะมันจะเป็นช็อตสั้นๆประมาณนั้นแหละ นะทุกคน ทีนี้นะครับย้อนไปนะฮะถ้า ทำไมมันถึงได้ออกมาเป็นในแบบนี้ล่ะนะฮะในบอกว่ารายชื่อของ Martin มาไงนะครับมาโดยตลอดคะแนนก็ยังนำอยู่อาจจะมีแฟนๆบางท่านนะครับรู้สึกเอ๊ะพี่ปุ้ยครับสงสาร Martin เห็นใจ Martin ทำไมเขาไม่เลือก Martin ไม่เลือกอะไรนะฮะโดยรายงานนะครับที่นำเสนอโดยทั้งสกายและทั้งออโต้สปอร์ตเนี่ย เขาก็เห็นตรงกันว่าตามจริงแล้วรายชื่อของ Martin Ducati เขาเลือกไว้อยู่แล้วครับ เขาเลือกไว้ก่อนอยู่แล้วตั้งแต่ที่คาตาลุญญาแล้วสนามก่อนหน้านู้นแล้ว เลือกไป คือเขาจะมีการตัดสินใจอยู่2 step นะครับถ้าอ้างอิงจากสกายนะฮะก็คือ1ละ step แรกเนี่ยเลือกว่าจะเอาใครมา กับ step 2ก็คือเลือกว่าจะจัดการกับ Marc Marquez อย่างไร ซึ่ง step แรกเขาตัดสินใจได้แล้วครับว่าเขาเลือก Martin step ต่อมาก็คือโอเคเขาจะมาเจรจานะครับมาเคลียร์กับมาร์คว่า จะเป็นยังไงในเรื่องของรถสเปครถอะไรต่างๆมากมาย แต่จุดเปลี่ยนนะครับมันอยู่ที่ สุดสัปดาห์นะครับก่อนที่จะถึงเนี่ยวันพฤหัสเนี่ย วันพฤหัสทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่ามาร์คมาประกาศบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วสะเทือนวงการไปเลยนั่นก็คือมาร์คบอกว่าเขาจะนะครับไม่ไปทีมพราแม็ก แม้จะบอกว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมยังไงก็ตามนะครับแต่ไม่ไปนะฮะ พูดถึงเรื่องของสเปครถโรงงานอีกครั้งหนึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ต้องการรถสเปคโรงงานเท่านั้นคือถ้าเกิดว่าไม่ได้สเปคโรงงานเนี่ยก็คงจะไปมองหาผู้ผลิตรายอื่น ทางเลือกแรกทางเลือกที่2ก็คือ ก็ต่อเนื่องกันมานะครับว่า มาร์คไม่ได้บอก 100% ว่าผมจะต้องขึ้นทีมโรงงานเท่านั้นนะครับถ้าอ้างอิงคำพูดในตอนนั้น คือที่บอกว่า 100% คือผมจะต้องได้รถสเปคโรงงานเท่านั้นแต่บอกว่าถ้ามันจะได้ขึ้นทีมโรงงานเนี่ยมันก็คงจะดีนะ มาร์คให้เหตุผลว่าทีมโรงงานเนี่ยก็จะได้รับการ support ที่ดีกว่า คล่องตัวกว่ารวดเร็วกว่านะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยดังนั้นโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ย่อมจะมีมากกว่าทีมรองนะฮะ มาร์คก็พูดอย่างนี้นะครับก็คือตอนนั้นเนี่ยถ้าอ้างอิงจากคำพูดในตอนนั้นเนี่ยหมายความว่า มาร์คเนี่ย อาจจะอยู่ทีมเก่าทีมเดิมเกรซินี่ได้นะฮะถ้าได้สเปคโรงงาน เพียงแต่บอกว่าแต่มันก็คงจะดีอยู่นะถ้าได้ขึ้นทีมโรงงานเนี่ยคือคำพูดอย่างนี้ก็คือเข้าใจได้ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้บอกว่า จะต้องเป็นขึ้นทีมโรงงานเลยเท่านั้น 100% เพราะมันยังมีในวงเล็บอยู่ไงฮะคือมันคงจะดีนะถ้าได้ขึ้นทีมโรงงานนี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าพูดไปในแบบนี้บางที Ducati อาจจะโล่งใจในตอนนั้นใช่ไหมครับว่าคงไปพาแม็กได้เพราะว่าตอนนี้ในเมื่อเลือก Martin แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่าเคลียร์ให้มาร์คไปอยู่พาแม็กซึ่ง เป็นที่ทราบกันนะครับว่าก่อนที่จะมา Ducati เนี่ยเหมือนพาแม็ก ก็ยื่นข้อเสนอให้มาร์คเนี่ยมาแต่เขาก็ไม่มา ซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงอะไรยังไงนะครับถึงไม่มาแล้วถึงไปเกรซินี่เฉยเลยอะไรอย่างนี้ไง นะฮะทั้งที่ อยู่กับพราแม็กในแต่แรกเนี่ยก็ได้สเปคโรงงานอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ไง ในส่วนนั้นผมก็ไม่ได้ทราบข้อมูลอ้างอิงจากปากของมาร์คออกมาแต่ถ้าจะมองในมุมของผมในตอนนั้นนะครับผมมองว่าอย่างนี้ผมมองว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามาร์คเนี่ยมาอยู่ในตอนนั้นก็คือคงไม่ต้องการสัญญา2 ปีหรือว่ามากกว่านั้นนะครับแล้วเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเขา จะขับได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง ก็คือเหมือนให้เวลาตัวเองนะฮะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกมาตลอดนะครับว่าที่เขาย้ายจาก Honda มาคือเขายังมีความกระหายในชัยชนะอยู่แล้วเขาก็มองหารถที่มันดีที่สุดนั่นก็คือ Ducati เขาจะรอดูว่าเขาจะแข่งขันต่อได้ไหม นะฮะคือถ้าเขาแข่งขันต่อได้เนี่ยโอเคเขาอยากจะไปต่อ ซึ่งนะครับมันก็จะมีทางเลือกที่มากขึ้น ในตอนนั้นใช่ไหมฮะ สมมุติว่าถ้าเขาไปอยู่กับพราแม็กถ้าสมมติว่าเซ็น2ปีไปแต่แรก โอเคถ้าเขาทำไม่ได้ ก็อยู่ในตรงนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า เขาทำได้เขารู้สึกว่าเขาต่อสู้ได้เขาแข่งขันได้เนี่ย บางทีมันก็จะได้ตัดสินใจตั้งแต่ ปีแรกเลยนะครับว่าจะไปไหนมันจะได้ไม่เสียเวลาใช่ไหมครับอันนี้ผมมองในทฤษฎีของผมนะเพื่อนๆจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ พอเป็นไปในแบบนี้ก็เลยโอเคละเอามันปีเดียวนี่แหละซะก่อนอยู่นะฮะสุดท้ายก็คือทำได้ไงฮะ7สนามผ่านไปทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่ามาร์คก็ต่อสู้เพื่อชัยชนะเนี่ยก็ถือว่า 2-3 หนอยู่เหมือนกันนะฮะแม้ว่าจะยังทำไม่สำเร็จเนี่ยแต่มันก็มีสัญญาณบวกที่ใกล้เคียงที่ชัดเจนแล้วแม้ว่ามาร์คจะอยู่ในทีมรองนะครับที่การ support นี่มันโอเคมันสู้ไม่สู้ทีมโรงงานอยู่แล้วล่ะแล้วก็ได้รถสเปคปีเก่า ก็ยังคง มีโอกาสกันไปในตรงนั้นนะทุกคนทีนี้นะครับเมื่อนะฮะย้อนกลับมาว่า มาร์คก็ประกาศกล้าวออกมาก็งานเข้า Ducati สิฮะ งานเข้า Ducati ประกาศบอกมาว่าจะไม่ไปพราแม็กเนี่ย แล้วทีนี้ถ้าไม่ไปพราแม็กเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้า ก็ให้มาร์คอยู่ทีมเดิมก็มาร์คก็ไม่ได้ยืนยัน 100% ว่าถ้าไม่ได้อยู่ทีมโรงงานเนี่ยผมจะหนีไปอยู่ทีมอื่นนะเขาก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้ เขาพูดแต่ว่าไม่ได้สเปคโรงงานเขาถึงจะไปค่ายอื่นอย่างเงี้ย ดังนั้นคุณก็มอบสเปคโรงงานให้กับเกรซินี่สิ ถ้าทำในอย่างนั้นนะครับนั่นหมายความว่า Ducati เนี่ย ก็จะต้องให้สเปคโรงงานเนี่ยแค่คันเดียวกับทีมพราแม็ก ซึ่งพราแม็กเขายอมไหมเขาก็ไม่ยอมฮะ เขาได้สเปคโรงงานมาตลอดเนิ่นนานหลายปีแล้วนะครับอยู่ๆก็จะมาให้เขาคันเดียวเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน ดังนั้นนะครับพราแม็กก็ถ้าให้มาคันเดียวเนี่ย อาจจะไปยามาฮ่าไปอะไรได้นะครับเพราะว่ายามาฮ่าก็จ้องอยู่คุยกันหลายครั้งแล้วเพียงแต่ว่าทางพราแม็กนี่ตัวเลือกของเขาก็คือ Ducati แล้วก็ในรถสเปคโรงงาน2คันเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไง ซึ่งก็ผมเคยวิเคราะห์ฟังว่าคงจะมีเหตุผลเดียวนะฮะที่พราแม็กเนี่ยจะไปจาก Ducati ก็คือไม่ได้รถสเปคโรงงานเนี่ย2คัน เพราะว่า ไม่มีเหตุผลใดที่พราแม็กจะไม่อยู่ Ducati เพราะว่ารถมันประสบความสำเร็จมากกว่ายามาฮ่าหลายเท่าตัวถูกไหมฮะเขาจะเสี่ยงไปทำไมนอกจากว่าเขาจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เห็นไหมล่ะ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยอีกเอ้า Ducati รวยขนาดนี้อ u ดี้รวยขนาดนี้ทำไมไม่ให้สเปคเป็น5คันไปเลยตามจริงผมว่าเคยจะทำคลิปนี้นะครับแต่ผมก็ไม่เคยทำสักทีนะมีแต่พูดในไลฟ์สด นะครับว่าจะเขียนแบบยาวๆก็ยังไม่มีโอกาสเอาเป็นว่าคุยสั้นๆแบบกระชับกระชับในตรงนี้ก่อนนะฮะว่า มันเป็นแบบนี้ครับ ต่อให้รวยยังไงก็ตามทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าปีนี้ Ducati นั้นเขาประกาศออกมาแล้วว่าพวกเขารัดเข็มขัดฮะรัดเข็มขัดก็คือค่าใช้จ่ายในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันเยอะมากแล้ว เอามาพัฒนา MotoGP นี่แหละ แล้วก็ปีนี้เขามีโปรเจกต์หลายอย่างนะครับที่เขาทำขึ้นเนี่ย ดังนั้นนะฮะมันก็อยู่ๆจะให้เข้ามาลงทุนมากๆคำว่ามากๆนะบางคนคาใจว่ามันเท่าไหร่กันแน่ รถของ Ducati คันหนึ่งมูลค่าประมาณ 90 ถึง 120 ล้าน บาทไทยนะครับ คร่าวๆนะครับ รถคันหนึ่งอันนี้เป็นรถที่ทำเสร็จประกอบทุกอย่างเสร็จพร้อมลงแข่งนะฮะทุกคน ดังนั้นถ้าเกิดว่า ให้สเปคคันที่ 5 กับมาร์คในเกรซินี่ไป ก็จะต้องเสียเงินถ้าเอาเป็นรถเนี่ย2คันก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะฮะ2คันก็ตีไว้90 ล้านนะกันฮะตีไว้นะฮะตามจริงมันอาจจะบวกลบนะฮะ ประมาณเกือบ200 ล้าน180 190 ล้านตรงนี้ไป แล้วทีนี้นะครับ ก็จะต้องมีเครื่องยนต์ให้กับนักแข่งคนนั้นๆซึ่งก็คือเป็น 5-7 เครื่อง เครื่องยนต์ที่ยังไม่ประกอบเนี่ยนะครับของ Ducati ราคาประมาณ 9 ล้าน ตัวเลขกลมๆนะครับ 9 ล้าน ดังนั้นก็คือจะต้องมีค่าเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ 50-70 ล้านนะครับบวกเข้าไป เห็นไหมครับมันก็เกือบ300 ล้านแล้วทีนี้ยังไม่รวม อะไหล่แชสซีอะไรต่างๆที่จะต้อง spare เข้าไปอีก ซึ่งนะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่ละชิ้นเนี่ยนะฮะชิ้นหนึ่งก็ตีไว้ประมาณ 25,000 ถึง 40,000 ตีไว้แล้วมันกี่ชิ้นนะรวมเข้าไปอันนี้ยังไม่รวมท่อยังไม่รวมชุดวงล้อยังไม่รวมอะไรต่างๆมากมายถ้าคิดคร่าวๆในตอนนี้นั่นหมายความว่าถ้าแจกคันที่ 5 ให้กับมาร์คที่เกรซินี่ไปเนี่ยจะต้องเสียเงินคร่าวๆนะครับเอาคร่าวๆนะ ก็น่าจะประมาณ 400-500 ล้านนะโอ้โหหนักมากเลยฮะ มันหนักมากเลยในตรงนั้นหรือเผลอๆอาจจะหนักกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมคิดแบบว่าแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับแบบว่าไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะเนี่ยนะฮะ เห็นไหม ดังนั้นก็คือเป็นไปไม่ได้นะครับที่เขาจะมี5คัน ซึ่ง เมาโรนะครับกลาซิลี่ ผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาฝ่ายมอเตอร์สปอร์ตของทาง Ducati เนี่ยนะฮะ แกก็เพิ่งบอกนะครับเมื่อ 3-4 วันก่อนนี้เองว่าอันนี้ไม่มีแผนสำหรับเราในตอนนี้ในเรื่องที่จะมีคันที่5เห็นไหมครับ ในเมื่อนะครับย้อนมาละ ในเมื่อมันไม่มีทางออกละ เพราะว่า Martin เองเขาก็ประกาศกร้าวชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ขึ้นโรงงานเขาก็จะไปที่อื่น ในขณะที่มาร์คเนี่ย ต้องได้สเปคโรงงานแล้ว ถ้าไม่ได้ขึ้นโรงงาน ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ไปที่อื่นคือมาร์คเนี่ยมี2ทางเลือกที่มันยืดหยุ่นกว่า Martin ไง Martin เนี่ยเขามีทางเลือกเดียวซึ่งตัดไปเลยนะฮะ แต่ Martin แต่มาร์คเนี่ยก็คือก็ยังเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ไงว่า <coughs> เกรซินี่ก็อยู่เกรซินี่ก็ได้ขอเพียงสเปคโรงงานแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงแต่เขาบอกว่า คือเขาไม่ได้บอกว่าเหมือนทำนองขู่เหมือนกับสเปครถในเรื่องของสเปครถก็ขู่เต็มๆถูกไหมฮะ บอกว่าถ้าไม่ได้สเปครถโรงงานเนี่ยไปแน่หนีไปแน่อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ได้ขึ้นโรงงานผมก็ไปเหมือนกันก็ไม่ได้พูดตรงนี้ไง ดังนั้นก็ผมก็เลยวิเคราะห์ไปได้ว่าโอเคเขาคงพอใจอยู่กับคุณนาเดียเหมือนเดิมได้นะครับถ้ารถสเปคโรงงานแต่ Ducati เขาจ่ายให้ไม่ได้ไง เข้าใจไหมฮะ ก็คือเห็นที่วิเคราะห์ไปเมื่อกี้เนี่ยว่าเขาจะมาเสีย500 ล้าน400-500 ล้านไปเนี่ย เขาไม่สามารถตรงนั้นได้นะครับเขาไม่สะดวกตรงนั้น ถึงต่อให้เขาสะดวกจริงๆสมมุตินะฮะ มันไม่ใช่ มันไม่สะดวกแล้วแต่ถ้าเขาจะบอกว่าโอเคเขาไม่อยากจะเสีย400-500 ล้านแล้วเขาแบ่งจากทางพราแม็กไปเนี่ย พราแม็กก็ไม่ยอม แล้ว Ducati เองก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะว่าไม่อยากจะไม่เสียทีมรองทีมไหนไปนะครับก็คือการที่มีข้อมูลเยอะๆตรงนี้มันคือเป็นการการันตีนะฮะเป็นการบอกว่าชัยชนะความสำเร็จจะผูกขาด ถูกไหมฮะ ดังนั้นมันก็ไม่มีทางเลือกทีนี้มันก็จะเข้าเหตุผลที่ว่า จากตอนแรกเนี่ย Ducati จะต้องประเมินประเด็นว่า จะเอาใครไว้ถึงจะประสบความสำเร็จแบบยาวๆ โจทย์มันจะมาอย่างนี้ในตอนแรกครับจะเอาใครไว้จะเอาใครขึ้นมา ซึ่งนะครับ ก็คืออยากจะเอาทุกคน นะครับอยากจะเอาทุกคนโจทย์ของเขาจะเป็นอย่างนั้นในช่วงแรกก็คือโอเค Martin ก็จะเอาเป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงอายุยังไม่เยอะ Marc ก็จะเอาเป็นนักแข่งที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงแล้วก็ฝีมือก็ยังคงได้ลุ้นอยู่นะฮะ เห็นไหมครับจะเอาทั้งสองคนไว้เลยอะไรอย่างนี้ไงแต่ในเมื่อนะครับ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วนะครับเงื่อนไขของนักแข่งอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ย ทีนี้ก็จะต้องกลับลำว่า ถ้าจะเสียใครไปเนี่ยจะกระทบกับ Ducati น้อยที่สุด นี่ครับมันจะเข้าหลักการตรงนี้แล้ว ซึ่ง ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะเสีย Marc ไปเนี่ย Ducati เนี่ย จะเสียหายเรื่องอะไรบ้าง ก็จะต้องมากดเครื่องคิดเลขบวกลบคูณหารระหว่างเสีย Marc กับเสีย Martin ไป คือนะครับ Martin เนี่ยเรายังไม่รู้นะฮะ ว่าถ้าเกิดเขาไปขับค่ายอื่นๆเนี่ย เขาจะเป็นยังไง เขายังจะร้อนแรงอยู่เหมือนตอนที่ขับ Ducati ในตอนนี้หรือเปล่าอันนั้นเรายังไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับไม่ใช่ไม่เห็นภาพชัดเจนคือไม่เห็นเลยเพราะว่าขึ้นมานะครับในปี 2021 เนี่ยเขาก็มาขับ Ducati เลย แต่นะครับในขณะที่เป็น Marc Marquez ล่ะอันนี้เห็นภาพชัดเจนแล้วครับ Marc นั้นขึ้นมาขับ Ducati ได้เอาตามจริงนะฮะคือไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาดีนะ Marc ส่งสัญญาณมาดีตั้งแต่การจับรถครั้งแรกตั้งแต่การ Pre-season Test สนามแรกก็ต่อสู้ใน top 5 ได้อย่างสบายๆเลยฮะ สนามที่2ก็เช่นกันสนามที่3เนี่ยต่อสู้เพื่อชัยชนะได้เลยเห็นปะ คือมาร์คมาจากรถที่ดูย่ำแย่ที่สุดอย่าง Honda นะฮะ แล้ว มาปุ๊บก็ เห็นการปรับตัวได้นะครับ แม้ว่าจะยังไม่ชนะการแข่งขันแต่ก็ต่อสู้เพื่อชัยชนะได้เนี่ยหลายหนแล้วนะครับ เห็นไหมฮะถ้าวัดจากประเด็นนี้ สมมุติว่าถ้าเสียมาร์คไปให้ KTM หรือไปให้ Aprilia อย่างเงี้ย ก็มีโอกาสนะครับที่มาร์คก็จะตามรอย Ducati เหมือนตอนนี้ อาจจะพา Aprilia เนี่ยต่อสู้เพื่อหัวแถวตั้งแต่3สนาม4สนามแรกก็เป็นได้ ต่อไป KTM อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะพา RC16 เนี่ยขึ้นมาท้าทายหัวแถวได้เพราะว่า KTM อาจจะยังไม่ชนะแต่ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า ก็มีศักยภาพพอที่จะต่อสู้ในหัวแถวได้ในบางสนามนะ หรือ Aprilia อย่างเงี้ยนะครับก็ชนะการแข่งขันมาแล้วนะครับในปีนี้ที่ สหรัฐอเมริกาโดยมาร์ควินยาเลสเนี่ยตามจริงชนะตั้งแต่ที่ปอร์ติเมานะฮะในรอบ sprint นะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์ก็เกือบชนะอยู่นะฮะ เห็นไหมครับถ้าวัดในตรงนี้เนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ย จะเทมาที่มาร์ค อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนก็ได้เห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามแหละชัดเจนนะครับถ้ามองในมุมของผู้บริหารเขาเนี่ยว่าเขาก็ต้องกำจัดทุกความเสี่ยงออกไป นะฮะ Martin อาจจะร้อนแรงก็จริงนะครับเราไม่เคยเห็นขับ KTM เนี่ยจะเป็นยังไงล่ะถูกไหมฮะไม่เคยเห็นขับ Aprilia เนี่ยไปปุ๊บเนี่ยมัน ความเสี่ยงมันจะน้อยกว่า นะฮะ แล้วทีนี้นะครับถ้าเป็นเหตุผลในเรื่องของการตลาดอันนี้ก็แทบจะไม่ต้องเดาไม่ต้องสืบนะครับว่า โอเค Marc Marquez นั้นมีมูลค่าทางการตลาดเนี่ยเหนือกว่านักแข่งทุกๆคนย้ำนะครับว่าทุกๆคนในตอนนี้เลย นั่นก็เพราะว่าความสำเร็จที่มีมาในอดีต นะครับมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่านักแข่งคนนั้นมีความฮอตฮิตนะครับ ดังนั้น Ducati ก็จะได้ในตรงนี้กันไป แล้วอายุอานามในตอนนี้31ปี เส้นทางมันยังคงได้ลุ้นจะบอกว่ามาร์คอาจจะมีช่วงเวลากอบโกยความสำเร็จสั้นๆผมก็ว่ามันก็ไม่สั้นนะจริงๆฮะ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ จะอยู่กันยาวหรือเปล่าไม่รู้ถ้าประกาศสัญญาวางจริงจะไปลุ้นกันอีกทีนึง ก็คือ อีก2ฤดูกาลนะฮะ2025-26 นี่ก็จบเจนใหม่ไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับรถเจนนี้ก็จะเข้าสู่เจนใหม่ เนี่ยพอเข้าสู่เจนใหม่ปุ๊บนะครับนักแข่งในวัย34 ปีในตอนนั้นอย่างมาร์คเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าแก่มากจริงๆฮะทุกคน เพราะรถเจนใหม่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมฮะ ดังนั้นก็ถือว่าไม่ใช่ว่าได้มาร์คไปแล้วจะมีอายุการใช้งานที่น้อยที่อะไรต่างๆไอ้ประเด็นนี้ผมว่าน่าจะตัดออกไปนะครับไม่น่าจะนำมาคิดแม้ว่าถ้าจะเอาอายุมาเทียบกับ Martin นี่ Martin ยังกอบโกยความสำเร็จได้อย่างยาวนานกว่าแต่มาร์คมันก็ยาวนานในระดับหนึ่ง แล้วก็เข้าสู่รถเจนใหม่นะครับ นักแข่ง Ducati อย่างโอเคนะครับอาจจะมีเฟอร์มินขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเรายังไม่รู้ว่าผลงานจะออกมายังไงแต่ถ้าออกมาดีก็ถือว่าเป็นหนึ่งขุมกำลังนะครับที่อายุน้อยๆได้ ในปีหน้าอะไรอย่างนี้ไง นะทุกคน นะครับนี่ก็คือเป็นบทวิเคราะห์ที่ผมเข้าใจนะครับว่าคงจะวกไปวนมาวุ่นวายหลายอย่างเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับหลายบุคคลนะครับแต่เอเนียจะเป็นไปยังไง นะฮะเอเนียก็นะฮะถ้าตามที่ผมเฝ้ารอดูมาในนักแข่ง MotoGP ที่เคยอยู่ทีมใหญ่จากที่อยู่ทีมเล็กมาก่อนแล้วก้าวขึ้นทีมใหญ่เนี่ยแทบจะ 100% นะครับไม่มีคนไหนกลับไปทีมเดิมนะ ส่วนมากจะเปลี่ยนค่ายย้ายทีมไปเลย ดังนั้นในตอนนี้ก็คงจะเหลือแก๊สแก๊สนะครับที่ เป็นที่ว่างอีกที่หนึ่งครับเพราะว่าเปโดรจะขึ้นไปในทีมโรงงานในปีหน้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าแจ็คมิลเลอร์จะมาสลับตัวเขาหรือว่าจะถอดออกไปเลยหรือว่าจะถอดออกุสโต เฟอร์นันเดสแล้วเอาแจ็คมาแทนหรือยังไงก็ต้องลุ้นกันนะครับดังนั้นสื่อเขาก็เลยเล่นไปที่แก๊สแก๊ส นะฮะ ก็คงจะไม่มีทีมอื่นนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเอเนียแต่ย้ำนะครับว่าขณะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีประกาศนะฮะแต่ทางจีจี้ก็ออกมาพูดแล้วครับว่า จะใช้เวลาไม่นานจากนี้ไปนะครับเจ้าตัวออกมายืนยันนะครับว่าจะประกาศ ตอนแรกเราก็เฝ้ารอดูว่า Ducati คงจะประกาศแล้วทีมอื่นก็คงจะแบบว่าได้รับผลกระทบแล้วก็ประกาศตามหลังมาแต่ทีนี้นะครับก็ไม่แหละฮะ Aprilia จัดก่อนเลย ซึ่งนะครับ ก็มีการตั้งคำถามกันไปแหละฮะจากสื่อจากอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสกายผู้ที่ให้ข่าวเองนะครับว่า ตกลงแล้ว Martin เป็นคนที่จะชิงออกไปก่อนใช่ไหม หรือว่า Ducati นี่เป็นคนไปบอกเขาเองนะครับว่าจะไม่เลือกเขา อันนี้ก็คือเขาก็ยังไม่รู้คำตอบนี้นะครับหมายถึงว่าทั้งออโต้สปอร์ตแล้วก็ทั้งทางสกายเนี่ย ซึ่งมันก็ ไม่รู้นะฮะมันก็ไม่มีสลักสำคัญอะไรหรอกมั้งคิดว่าเพราะว่า คือในเมื่อมันไม่ลงตัวเนี่ยต่อให้เป็นใครบอกก่อนยังไงก็คงจะไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้ว ในส่วนหนึ่งผมก็เห็นใจทีมบอส Ducati นะฮะเขาก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะเท่าที่จะทำนะครับในเมื่อมันเกิดอะไรที่มันตัดสินใจยากตัดสินใจลำบากอย่างเงี้ยถูกไหมครับ มันก็ต้องเลือกอะไรที่มันเป็นความเสี่ยง น้อยที่สุดดีกว่าคือถ้าให้ถามผมนะครับว่า เขาเอาความสำเร็จนะครับมาวัดกันเนี่ยระหว่างมาร์คกับ Martin เนี่ยถ้าจะเอาความสำเร็จจริงๆนะผมว่าถ้าวัดจากประเด็นนี้ ผมว่า Martin อาจจะแอบดูเหนือกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าด้วยความเร็วมันก็ไม่ได้ว่า Martin เนี่ยผมว่าก็ยังคงเป็นคนที่เร็วที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่นะครับ เขาไม่ได้วัดแค่จะเอาความสำเร็จในเรื่องนี้เขาวัดความเสี่ยงนี่คือทฤษฎีส่วนตัวของผมมองเข้าไปอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปไงฮะว่า ไม่ได้มาคิดแค่ว่าจะเอาความสำเร็จอย่างเดียวแต่คิดว่าถ้าเสียคนนี้ไปเนี่ย มันจะกระทบ ระดับการกระทบในรุนแรงในระหว่างเสียมาร์คกับเสีย Martin ไปอันไหนมันรุนแรงกว่าซึ่งผมวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้าเสียมาร์คไปจะกระทบรุนแรงกว่าเสีย Martin ดังนั้นเขาก็เลยเลือกเอาตรงนี้ อันนี้ผมคิดว่าเป็นมูลเหตุอันดับหนึ่งในการตัดสินใจนะฮะส่วนเรื่องอื่นๆก็คือเรื่องสปอนเซอร์เลยฮะผมก็มองว่ามันก็อย่างที่วิเคราะห์ให้ฟังไปทั้งหมดนั่นแหละครับ มันอาจจะสำคัญอยู่แต่ไม่น่าจะเป็น choice หลักนะครับที่ตรงนี้เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าการตัดสินใจเนี่ยมันต้องมองหลายๆมุมฮะ มองหลายๆด้าน เอาอย่างน้อยก็คือมี3ด้านที่มองแหละ ซึ่งผมในส่วนตัวผมคิดว่าระดับความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเสียใครไปจะกระทบที่สุดเนี่ยถ้าเสียมาร์คมันกระทบเยอะเขาก็เลยไม่เลือกที่จะเสียนะครับก็เลือกที่จะเอาไว้ในตรงนั้นกันนะฮะ ทีนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของ อนาคตของเอเนียบาสตินีแหละครับว่าจะเป็นยังไง คงจะต้องได้ตามต่อกันซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจีจี้ก็ออกมาพูดแล้วครับว่า อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเกินรอผมเลยขอคาดเดาว่าคงจะภายในวันนี้นะคิดว่านะฮะน่าจะมีการประกาศออกมานะครับพอออกมาตรงนั้นเนี่ยก็คงจะเป็น หน้าที่ของทางทีมงานของบาสเตียนะครับที่จะเจรจาซึ่งก็คงจะเป็นแก๊สที่สื่อเขาเล่นกันนะในตอนนี้ เพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าทางแก๊สเนี่ยเขาจะเอายังไงกับแจ็คเอายังไงกับออกุสโต ฟูนันเดสใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าอย่างที่บอกไปว่ามันเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยการจะโยงลงไปในทีมเดิมมันจะเป็นยังไงนะเพราะผมไม่เคยเห็นแล้วจริงๆนะครับไม่เคยเห็นว่าหลุดจาก ทีมเล็กขึ้นมาทีมใหญ่แล้วพอหลุดจากทีมใหญ่แล้วจะลงไปทีมเล็กเหมือนเดิมเนี่ยแต่จะเป็นยังไงนะฮะแต่ก็น่าเสียดายนะครับเอเนียก็เป็นนักขับที่ขับ Ducati ด้วยความเร็วสูงครับเพียงแต่ว่าก็มีหลาย moment นะครับที่โชคชะตาเล่นตลกกับเขานะครับนี่ก็คือวิธีของนักแข่งนะทุกคนเนาะเอาลุ้นกันนะครับใน ค่ำคืนนี้กันต่อว่าจะเป็นไปยังไงบางท่านสอบถามมาทำไมไม่ทำคลิปทำอะไรตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับจริงๆถ้าติดตามผมใน Facebook Fanpage เนี่ย คงไม่มีคำถามในตรงนี้ครับเพราะว่าวิเคราะห์โพสต์อะไรต่างๆมากมายอยู่แล้วและจะให้มาทำทั้งคลิปทั้งอะไรบางทีมันก็ ไม่สะดวกตรงนั้นนะครับไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสขนาดนั้นนะครับ